สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับมาพ้อพืชสมุนไพรตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เป็นสมุนไพรเก่าแก่พี่น้อง ก็เลยอยากถ่ายทอด นำเสนอกับพี่กับน้อง ให้ฮู้ถึงรูปลักษณ์และสรรพคุณทางยา สมุนไพรที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้เพิ่นเอิ้นว่าสมุนไพรราชดัดครับพี่น้อง ซึ่ง ก็มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆก็หลายชื่อพี่น้อง แล้วแต่ท้องถิ่นที่เพิ่นมี แต่เช่นว่าต้นกาจับหลัก ต้นเท้ายายม่อมน้อย มะขี้เหา มะดีควาย ยาแก้ หากขม พญาดาบหัก เพี้ยฟาน เพี้ยฟาน สอยดาว และอื่นๆอีกหลายชื่อ นะครับผม เป็น ไม้พุ่มพี่น้องไม้พุ่มขนาดน้อย ที่ มีความสูง 2-4 เมตร พอดีเห็นเราออก 3-4-5 ต้นเป็นกอพี่น้องก็เลย ฤดูกาลนี้บ่แม่นฤดูกาล ที่เราออก ก็เพิ่งออกดอกพี่น้อง ดอกของเราเป็นแบบนี้ บ่ท่านได้ออกผล ลักษณะใบพี่น้องนี่ สังเกตง่ายๆ เป็นรูปปลายหอกแล้วก็ขอบใบนี่ยักเป็นขื่นฟันเลื่อย ปลายแหลม ลักษณะใบเป็นใบประกอบแบบขนนกปลายขี้เลยพี่น้อง นี่ ขนนกปลายขี้ปลายที่ว่าเป็นคูนี่ปลายขี้ ทุกส่วนยอดอ่อนก้านดอกและอื่นๆอีก หลายจุดนี่ที่มีขนปกคลุมสีออกขาวๆนวลๆพี่น้อง เบื้องลำต้นของเราจักหน่อยหนึ่งเป็น ออกสีขาวๆนวลๆขาวเขียวพี่น้อง ต้นใหญ่กับใหญ่ต้นทำเต็มนี่ก็มีอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้วนี่ก็มี ต้นใหญ่ๆ ล่างมองเพิ่นเอิ้นสมุนไพรดีคนพะนะพี่น้อง ล่างมองเพิ่นเอิ้นดีควาย สาเหตุที่เพิ่นเอิ้นแบบนั้นเพราะว่ารสชาติของ สมุนไพรชนิดนี้พี่น้อง ขมบักฟ้าขาดเลยขมขม มีรสชาติขมมาก เทียบเท่ากับบอระเพ็ดแล้วสิมีความขม สูสีกับบอระเพ็ด สรรพคุณทางยาของต้นราชดัดหรือต้นดีคนนี่ก็หลายพี่น้อง 4 5 6 เขาขาวๆลักษณะผลของเรานี่ผลอ่อนสีเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ผลแก่ออกแก่เต็มที่ก็สีดำ นะครับส่วนที่ใส่ประโยชน์ก็คือส่วนที่ใส่เป็นผล นะครับผลมีประโยชน์หลายสรรพคุณทางยาก็หลายนะ สรรพคุณทางยาของต้นราชดัดนะครับผลมีรสขมใช้เป็นยาแก้กระษัยบำรุงธาตุ ทำให้เจริญอาหาร ส่วนเมล็ด ใช้เตรียมเป็นยาคุมธาตุบำรุงธาตุ เมล็ด ช่วย ต่อต้านมะเร็ง ทั้งต้นใช้เป็นยาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ตัวเหลืองตาเหลือง ผลมีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมวิงเวียนนะครับตามตำราแพทย์ ตำราการแพทย์แผนจีนจะใช้ผลประมาณ 0.5 ถึง 2 กรัมนำมาต้มเอาน้ำ กินเป็นยาแก้ขับพิษร้อนพนะพี่น้อง เมล็ดใบและรากใช้เป็นยาขับพิษ ขับน้ำชื้น และก็มีสรรพคุณทางยาอีกหลายๆข้อพี่น้องส่วนมากที่เน้นไปที่ ต้านมะเร็ง แก้กระษัยบำรุงธาตุทำให้เจริญอาหาร แก้ตัวเหลืองตาเหลืองนี่ที่ประมาณนี้พี่น้อง อาการตัวเหลืองตาเหลืองอาการบ่มีแห้งอาการ กินข้าวบ่ได้ เป็นกระษัยบำรุงธาตุนี่ส่วนมากก็สิใส่สมุนไพรชนิดนี้แต่ว่ากินยากในจังน้อยแต่ว่าก็ต้อง พยายามกินเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องเป็นนะครับส่วนที่ใส่ประโยชน์ก็คือ ส่วนที่ใช้ใบส่วนที่ใช้รากส่วนที่ใช้เมล็ดนะครับ ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งเด้อขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อ สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผม คลิปนี้ กะโป๋ Channel อำลาพี่ลาน้องนะครับเจอกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง